มันแข็งแกร่ง กำแพงหินนี้ถูกแทรกซึมไปด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัว
เอามือออกไป
ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ข้ารู้สึกถึงความโศกเศร้า พลังนั้นเมื่อครู่คือ
ข้าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เราไม่ควรเข้าใกล้กำแพงหินนี้จะดีกว่า พลังทำลายล้างระเบิดออกจากกำแพงหิน ทะลุผ่านและเอาชีวิตเข้าไป
นั่นเป็นสถานการณ์ที่คับขันจริงๆ ถ้า ถ้าหลินเฟิงไม่หยุดข้าไว้เมื่อกี้ พลังงานที่ออกมาจากกำแพงหินนี้คงสังหารข้าไปแล้ว แดนลับนี้เต็มไปด้วยอันตรายที่ซ่อนเร้นจริงๆ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราอาจจะตกอยู่ในอันตรายเมื่อไหร่ แม้แต่กำแพงหินธรรมดาก็สามารถเอาชีวิตเราไปได้
อยู่ให้ห่างจากกำแพงหิน ถ้าเราไม่สัมผัสรอยสลักบนกำแพงหินด้วยปราณแท้ของเรา มันจะไม่โจมตีเรา รอยสลักเหล่านี้ต้องปลดปล่อยพลังที่แปลกประหลาดออกมา เหมือนกับข้อห้ามที่มีข่าวลือว่าสามารถกระตุ้นและเปิดใช้งานได้ ลวดลายเหล่านี้โดดเด่นมาก ลองดูให้ดีเผื่อจะมีประโยชน์ในอนาคต
ข้าเห็นด้วย
ไม่มีวรยุทธ์ใดในโลกนี้ที่มีพลังเหนือธรรมชาติน่าเกรงขามขนาดนี้ แต่รอยสลักบนกำแพงหินนี้กลับมีพลังเช่นนั้น น่าเสียดายหากเราไม่แกะรอยมัน ไม่ ข้าจำไม่ได้
ข้าก็ด้วย
ดูเหมือนจะเป็นอักขระลับที่ทรงพลัง มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ผู้เยี่ยมยุทธควรมีความจำที่น่าทึ่ง
ถ้าเราตั้งใจจริงที่จะจดจำอะไรบางอย่าง เราสามารถจดจำได้เหมือนภาพถ่าย แต่อักขระลับนี้ช่างน่าเกรงขามจริงๆ ไม่ว่าข้าจะพยายามมากแค่ไหน ข้าก็ไม่สามารถจำมันได้
ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีวาสนาที่จะได้อักขระลับเหล่านี้
ขอข้าลองอีกครั้ง เนตรสุริยเทพ เปิด แกะรอย เนตรสุริยเทพได้ผลจริงๆด้วย ไปต่อเถอะ ยังมีอีกข้างหน้า
ดวงตาผู้นั้นช่างน่ากลัวจริงๆ ข้าไม่รู้เลยว่าหลินเฟิงมีพลังศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้
การใช้เนตรสุริยเทพเพื่อแกะรอยยันลับบนกำแพงหินทำให้พลังจิตวิญญาณของข้าลดลงอย่างมาก ยันเหล่านี้ดูเหมือนจะมีพลังลึกลับบางอย่างทำให้การดูดซับเป็นไปได้ยากอย่างยิ่ง ยันลับที่น่าเกรงขามอะไรเช่นนี้ นี่อาจเป็นยันที่ลือกันว่าถูกแกะสลักโดยจักรพรรดิหรือเปล่า โอ้ ไม่นะ ข้าถึงขีดจำกัดแล้ว
หลินเฟิง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร อักขระลับพวกนี้ลึกลับมาก ด้วยการบ่มเพาะในปัจจุบันของข้า ข้าทำได้แค่แกะรอยอักขระที่สมบูรณ์ได้ห้าตัวเท่านั้น ลองดูว่าในอนาคตข้าจะมีโอกาสไขปริศนาว่ามันคืออะไร
เจ้าทำได้ดีมากในการแกะรอยอักขระลับที่สมบูรณ์ห้าตัว ข้าจำได้ไม่ถึงตัวเดียวด้วยซ้ำ อย่าหักโหมตัวเองมากเกินไป
ใช่ สิ่งที่จำไม่ได้ก็ปล่อยให้มันผ่านไปจะดีที่สุด อย่าให้มันมาบดบังจิตใจและเป็นภาระความคิดของข้าเลย ไปกันต่อเถอะ
หลินเฟิง เจ้าไม่เป็นไรนะ
หยุดนะ เป็นเขา ศิษย์พี่แห่งยอดเขาหิมะเทียนฉือมีคำสั่ง ห้ามพวกเราฆ่ากันเอง แต่พวกเจ้าจากยอดเขาเทียนสูกลับโจมตีพวกเรา และตอนนี้ยังหนีหลังโจมตีอีก หลินเฟิง เจ้าไม่เป็นไรนะ
เกือบไปแล้ว ข้าไม่เป็นไร คนจากยอดเขาเทียนสูงงั้นหรือ
ใช่ เป็นคนเดียวกับที่เจ้าเอาชนะด้วยนิ้วเดียวในวันนั้น หลิงเสวีย หัวหน้ายอดเขาเทียนสูก็อยู่ที่นั่นด้วย เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแน่นอน
ใช้พลังของอักขระลับบนกำแพงหินนี้เพื่อซุ่มโจมตีและสังหาร ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณี มีแสงอยู่ข้างหน้า ไปจากที่นี่กันเถอะ นี่คือ ป้ายหลุมศพ อักขระเหล่านี้คล้ายกับอักขระลับในทางเดิน แต่ซับซ้อนกว่ามาก อักขระลับมีพลังทำลายล้าง ถ้าอักขระที่เกี่ยวพันกันเหล่านี้ถูกกระตุ้น พลังลึกลับมันจะทรงพลังแค่ไหนก็ไม่รู้ ไม่มีทางอื่น มีแค่ป้ายหลุมศพที่รายล้อมด้วยอักขระลับเหล่านี้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ดูสิ ป้ายหลุมศพที่เหมือนแท่นบูชานี้ดูไม่สมบูรณ์ มีช่องว่างมากมายเลย
ใช่ เหมือนถูกโจมตีด้วยพลังอันทรงอำนาจ นี่ไม่ใช่แท่นบูชาหรือป้ายหลุมศพใดๆ
เขาคืออยู่เทียนจี
มันไม่ใช่แท่นบูชาหรือป้ายหลุมศพ แล้วเจ้าคิดว่ามันคืออะไร สัมผัสมัน และพวกเจ้าจะรู้ว่านี่คืออะไรกันแน่ ตำนานกล่าวว่า ในสมัยโบราณ มีผู้ทรงอำนาจที่สามารถข้ามผ่านระยะทางเป็นหมื่นเมตร หรือแม้แต่แสนเมตรในมิติห้วงเวลาได้ ด้วยการก้าวเพียงครั้งเดียว ในขณะเดียวกัน มีวัตถุโบราณที่เรียกว่า แท่นบูชาเชิงพื้นที่ การเปิดใช้งานแท่นบูชาจะช่วยให้สามารถเคลื่อนย้ายเชิงพื้นที่ได้ นี่คือแท่นบูชาห้วงเวลา ที่ถูกบันทึกไว้ในตำราโบราณหรือไม่
เป็นไปได้ไหมว่า วังหรือสุสานของจักรพรรดิไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ต้องข้ามระยะทางในห้วงเวลาเพื่อไปยังอีกมิติหนึ่ง นั่นคือสุสานที่แท้จริงของจักรพรรดิอยู่ที่นั่นใช่หรือไม่
ถ้าสิ่งนี้เป็นแท่นบูชาห้วงเวลาจริง พวกเราต้องใช้มันเพื่อไปยังสุสานที่แท้จริงของจักรพรรดิหรือไม่ อย่างน้อยก็ในตอนนี้ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นทางเดียวที่จะไปถึงสุสานของจักรพรรดิ ถึงแม้ว่าแท่นบูชานี้จะกว้างใหญ่ แต่มันไม่สามารถรองรับพวกเราทั้งหมดในคราวเดียวได้
ยิ่งไปกว่านั้น แท่นบูชานี้มีอายุมานานนับปีที่ไม่ทราบได้ หากมันกระตุ้นให้เกิดความบิดเบือนของห้วงเวลา และพวกเราเข้าสู่ความปั่นป่วนเชิงพื้นที่ นั่นคือความตายอย่างแน่นอน
ในเมื่อพวกเจ้าทุกคนมีความกังวล ให้ศิษย์ของยอดเขาเทียนฉือของเราทำการทดลองก่อน ศิษย์ทั้งหมดของยอดเขาเทียนฉือขึ้นมา
ไม่ ตั้งแต่บรรพบุรุษได้เข้ามาในสุสานของจักรพรรดิองค์นี้หลายครั้งเมื่อหลายศตวรรษก่อน มันน่าจะปลอดภัย มันคงเป็นปัญหาถ้าแท่นบูชาห้วงเวลาเคลื่อนย้ายพวกเขาไปยังคลังสมบัติก่อน
ใช่ ทำไมยอดเขาหิมะเทียนฉือของพวกเจ้าถึงควรไปก่อน
ถูกต้องที่สุด วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ